สวัสดีครับ มาเจอกับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นเช่นเคยครับ วันนี้นำเสนอสีมงคลครับ สีนี้เรียกว่าสีทอง สีทองก็คือลำตัวเป็นสีทองแล้วก็หางสีดำนะครับ เรามาดูตัวไหนก่อนดี มาดูตัวเมียกันก่อนนะครับ ตัวเมียมีสองตัว สวยมากครับ หน้าสวย สีดีนะครับ ขาสั้น หางบานดีครับ นี่พุทเวลาเดินเห็นไหมครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ สีทองตัวนี้ ตัวที่สองเป็นเพื่อนกัน นางนี้สวยมากนะครับกำลังหน้าแดง บอกเลยว่าไข่แล้วนะ อ่าเดินลูก เดินสิ เดินสิ ตัวนี้หางจะไม่บานเท่าตัวแรก ทรงตัวจะดูยาวกว่าตัวนั้นนิดนึง อ่าเทียบได้เทียบได้ อ่ะนางที่หนึ่งซ้ายมือโหหางบานอย่างงาม ตัวที่สองตัวนี้นะครับ ตัวผู้หางบานดีครับ เป็นหนุ่มน้อย หน้าหล่อแต่ตำหนิตรงท้ายหงอนนะครับ ตรงนี้ถ้าเอาไปดึงดึงน่าจะออกอยู่นะนะครับ แต่ลักษณะของเขาก็คือดีเม็ดทรายดี เหมาะกับการทำพ่อพันธุ์นะครับ ไม่เดินซะละ พอลงดินก็จะประมาณนี้นะฮะกระโดดไปแล้วนะครับ แต่ว่าหางบานดีนะ ตัวเมียสวยมากตัวนี้ผมชอบ ตัวนี้ก็สวยครับ น้องไก่อยู่ขอนแก่นครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของน้องไก่ครับ ชื่นชอบน้องไก่ก็มาทักทายมาคุยกันได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง เบอร์นี้เป็นไลน์มาคุยกันเลย วันนี้นำเสนอน้องไก่สีทองแล้วกันครับ สีทองเป็นสีมงคลครับ เลี้ยงแล้วจะได้เงินได้ทองครับ ไหลมาเทมาแทนแทนแทนโอเคนะครับ ผู้สาวน้อย นี่ ตัวนี้มันเดินดีเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป จะมีสีอะไรมาให้เพื่อนๆชมให้เพื่อนๆดูนะครับ รอชมได้เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ